อัปเดต ยู จี ซี กระเป๋าเข้าใหม่กันครับ กับตัวนี้เลยครับ กระเป๋านักสืบ Detective ครับผม ใครอยากได้กระเป๋าแบบนี้ไปใช้งานกันนะครับ มาดูกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็น ยู จี ซี จาก map ของ Outfit Square นะครับ และมีโค้ดเนี่ยมาแจกกัน สอง โค้ดด้วยกันนะครับ และการเก็บแต้มใน map นี้นะครับ ให้น้องๆเนี่ยปล่อยตัวจนกว่าเวลาจะหมดนะครับ และเราจะได้เหรียญโกจำนวน สองพัน เหรียญด้วยกันนะครับ ให้นำเหรียญโกเนี่ยไปซื้อไอเทมจากร้านค้า ยู จี ซี ตรงนี้นะ และตัวกระเป๋านักสืบนะครับจะมีราคาอยู่ที่ ห้าแสน เหรียญด้วยกันนะครับ และนอกจากตัวกระเป๋านะครับจะมีเป็นเสื้อนักสืบแล้วก็เป็นกางเกงนักสืบด้วยนะ และขั้นตอนในการเติมโค้ดนะครับให้น้องๆทุกคนเนี่ยไปที่คำว่า Event นะ ซึ่งโค้ดจะเป็นตัวรหัสยาวนิดนึงนะครับทุกคน และโค้ดแรกนะครับให้น้องๆเนี่ยพิมพ์รหัสตามนี้นะครับ ถ้าใครที่ดูไม่ทันนะครับให้กด pause วิดีโอไว้นะสำหรับโค้ดตัวแรกนี้จะได้แต้มจำนวนทั้งหมด ห้าพัน แต้มด้วยกันนะครับ และโค้ดที่สองนะครับให้น้องๆพิมพ์รหัสตามนี้นะครับ และตัวนี้นะครับจะได้แต้มจำนวนทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่น แต้มนะ กดรับไปเลยครับโหแต้มเด้งรัวๆ แล้วถ้าน้องๆชอบ ยู จี ซี จากแบบนี้นะครับอย่าลืมมาปล่อยตัวเพื่อรับแต้มกันนะครับ ถ้ามีโค้ดใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวพี่อาร์ตจะรีบทำคลิปมาแจกน้องๆกันเลยนะ